ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ญาติโยมก็นั่งตามสบายนะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันขึ้น 8 ค่ำ เดือนอ้ายนะก็เป็นวันธรรมสวนะ สำหรับญาติโยมบางคนบางท่านที่มีความประสงค์จะสมาทานอุโบสถ ก็สามารถที่จะสมาทานอุโบสถรักษาศีลอุโบสถได้ในวันนี้ วันนี้ก็ถือว่าเป็นปกติอุโบสถนะโยมนะ เพราะว่ามีญาติโยมบางคนบางท่านที่ถือศีลแปด กับรักษาศีลอุโบสถ เกิดความสงสัยว่า ศีลแปดกับศีลอุโบสถมันเหมือนกันหรือไม่ ว่าโดยจำนวนข้อโยมว่าโดยจำนวนข้อนะไม่ต่างกัน แต่ว่า ศีลอุโบสถจะมีความเกี่ยวข้องกับวันอุโบสถ จะเป็นปกติอุโบสถปฏิชาคระอุโบสถหรือปาฏิหาริยอุโบสถ นะอุโบสถอย่างใดอย่างหนึ่งจะมีความเกี่ยวข้องแบบนี้ แต่ ในเมืองไทยของเราก็จะมี ญาติโยมอุบาสิกาที่ ไม่มีความประสงค์จะอยู่ครองเรือนออกบวชที่เราเรียกว่าแม่ชีเนี่ย ก็รักษาศีลแปด ในคราวที่สมาทานรักษาศีลแปดเนี่ย ในวันใดก็ตาม ที่มีการรักษาศีลแปด ก็ชื่อว่าเป็นผู้มีศีลแปดนั่นแหละ แต่จะชื่อว่าเป็นการรักษาอุโบสถหรือไม่อยู่ที่ว่าเขาสมาทานในวันอุโบสถหรือเปล่าตั้งใจที่จะรักษาอุโบสถหรือเปล่า ฉะนั้นเมื่อวานนี้ก็มีญาติโยมสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของ ศีลแปดกับศีลอุโบสถว่ามีความต่างกันอย่างไรว่าโดยจำนวนข้อก็ไม่มีความต่าง แต่จะต่างกันด้วยวัน ตามที่กล่าวแล้ว อันนี้เปลื้องตัวเองนิดหนึ่งนะเนื่องจากว่าวันก่อนได้มีโอกาสไปออกรายการโหนกระแส ไปนั่งนิ่งๆเขาก็ตั้งเป็นพระอริยะแล้วนะเป็นพระอริยะบ้างเป็นพระอรหันต์บ้างก็บอกผ่าน ช่องทางนี้นะว่าอาตมายังเป็นปุถุชนอยู่นะโยมนะรูปอื่นเป็นพระอริยะหรือไม่อย่างไรไม่ทราบแต่ว่าอาตมายังเป็นปุถุชนอยู่ ยังมีกิเลสอยู่ยังไม่สามารถละกิเลสใดๆได้เพียงแต่อาจจะมีเหตุปัจจัยที่จะ ป้องกันหรือว่าห้ามปรามมันได้บ้างในคราวที่เราใส่ใจ ในธรรมที่ยังกุศลจิตให้เกิดขึ้น เมื่อวานนี้พูดถึงกิเลสผิดไปตัวหนึ่งนะมิทธะนี่เป็นอกุศลแต่ว่าไม่ได้จัดอยู่ในกิเลสนะกิเลสมีอยู่10นะ โลภะโทสะโมหะมานะทิฏฐิ ถีนะวิจิกิจฉา มีอะไรบ้างเอาไล่ใหม่นะโลภะโทสะโมหะมานะทิฏฐิ ถีนะวิจิกิจฉาถีนะ อุทธัจจะอหิริกะอโนตตัปปะเนี่ย มีอยู่10ประเภทนะ กิเลสก็คือสภาวธรรมที่ทำให้ จิตของเราเศร้าหมอง แต่ถ้าหากว่าโยมไปเจอคำว่าอุปกิเลสในที่อื่นอย่าเข้าใจว่ามันเป็นกิเลสนะ ในที่อื่นอาจจะเป็น ญาณปัญญาก็ได้อย่างเช่นวิปัสสนูปกิเลส ในที่นั้นแปลว่าเป็นเครื่องขัดขวาง ไม่ใช่เป็นความเศร้าหมองแห่งจิต มีอยู่ตัวเดียวอะนิกันติตัวเดียวนั่นแหละที่เป็นอกุศล นั้นเวลาที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้พระธรรมวินัย ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเมื่อเราได้ยินได้ฟังธรรม เราก็ต้องมาใคร่ครวญพิจารณาแล้วก็ถือเอาในสิ่งที่เป็นประโยชน์นำไปประพฤติปฏิบัติ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะที่ญาติโยมทั้งหลายได้สงสัยถามมา เนื่องจากว่าทางวัดได้พูดถึงการเวียนว่ายตายเกิด เมื่อมีการเกิดขึ้นในภพหนึ่งๆเมื่อสิ้นสุด อายุของสัตว์นั้นๆก็ตายไปและไปเกิดในภพใหม่ และก็มีการพูดถึงวิญญาณนั่นแหละเมื่อจุติจิตเกิดขึ้นดับไปก็มีปฏิสนธิวิญญาณ เกิดขึ้นในภพใหม่นั้นๆก็มีผู้ที่สงสัยถามมาว่า ใน พระไตรปิฎกเนี่ยมีการพูดถึงภิกษุรูปหนึ่งโยมชื่อว่าสาติ ภิกษุที่ชื่อว่าสาติเนี่ย แกมีความเห็นว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด ผู้คนทั้งหลายหรือว่าพระภิกษุก็เลยเข้าไปหาท่านแล้วก็ไปพูดปรามบอกว่าพระองค์ไม่ได้ตรัสแบบนั้น จนกระทั่งนำท่านไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ท่านก็ยังยืนยันว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด พระองค์ก็ตำหนิว่าความเห็นนั้นเป็นความเห็นที่ผิด นะพระองค์ไม่ได้ตรัสสอนแบบนั้น โยมที่ศึกษาในข้อนี้ก็เลยสงสัยว่าแล้วเรา กล้าพูดได้อย่างไรว่าวิญญาณปฏิสนธิ ข้อความนั้นปรากฏในพระบาลีโยม ในพระบาลีเนี่ย กล่าวไว้อย่างนั้นจริงนะ สาติภิกขุเนี่ยแกมีความเข้าใจว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด คือตายไปแล้วเนี่ยวิญญาณก็ไปเกิดใหม่ แต่ถ้าหากว่าเราเชื่อตามพระสูตรนี้ก็จะขัดแย้งกับอีกพระสูตรหนึ่งขัดแย้งในปฏิจจสมุปบาท ที่พระองค์ได้ตรัสถึงน่ะ ช่วงที่กล่าวถึงสังขารเป็นปัจจัยเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ สังขารในที่นั้นก็คือเจตนาที่เกิดขึ้นกับ กุศลบ้างอกุศลบ้างนะที่เป็นไป และตัววิญญาณ ก็ได้แก่โลกิยะวิญญาณ ซึ่งเป็นชาติวิบากซึ่งมันทำกิจมากมายหลายประการ นะตามันก็ทำหน้าที่เห็น นะ คือจักขุวิญญาณมันก็ทำหน้าที่เห็น และในพระสูตรนี้นี่แหละนะอันนี้อยู่ในมหาตัณหาสังขยสูตรนะที่กล่าวถึงสาติภิกษุนะ ถ้าเราไม่อ่านอรรถกถาเราจะไม่เข้าใจเลยโยม พระบาลีมีแค่นี้ แล้วทำไม สาติภิกษุนั้นจึงถูกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ เราก็ต้องไปเปิดดูอรรถกถา ในอรรถกถาท่านอธิบายว่า สาติภิกษุเนี่ยเป็นผู้สดับน้อยฟังมาน้อย และแกชอบฟังชาดก พอแกฟังชาดกแล้วเนี่ย ตอนท้ายของชาดกพระผู้มีพระภาคเจ้าจะประชุมชาดก สมมติว่าเรื่องเรานั้นพูดถึงใคร สมมติพูดเรื่องพระเวสสันดรใช่ไหมพอพูดเรื่องพระเวสสันดรก็จะบอกว่า ใครเป็นใครนะ พระนาง ราหุล ไม่ใช่ราหุลกุมารชาลีกุมารเป็นใคร ชาลีกุมารในครั้งนั้นก็เป็นราหุลในบัดนี้ กันหา ธิดาในการนั้นเป็นใคร ในบัดนี้เป็นนางอุบลวรรณา พระนางมัทรีในการนั้นเป็นใครในบัดนี้เป็นพระนางพิมพา พระเวสสันดรในการนั้นคือเราตถาคตนะอย่างนี้เป็นต้นนะ พอฟังพระเวสสันดรเอาพระเวสสันดรคือเราตถาคต ฟังมโหสถมโหสถก็คือเราตถาคต ฟังวิทุลบัณฑิตวิทุลบัณฑิตก็คือเราตถาคต ฟังเสนกะบัณฑิตเสนกะบัณฑิตก็คือเราตถาคตแกก็เลยเข้าใจว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด โดย พูดไปถึงขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ แกเข้าใจว่ารูปเวทนาสัญญาสังขาร ดับไปในภพนั้นแต่วิญญาณยังเหลืออยู่ วิญญาณยังเหลืออยู่วิญญาณก็เลยเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งอย่างนี้เนี่ยไม่มีในพระธรรมคำสอนนี้สภาวธรรมไม่ได้เป็นอย่างนั้น พอแกเข้าใจว่ารูปดับพอรูปดับนะ วิญญาณมันก็ต้องดับไปด้วย พอรูปดับเนี่ยพูดถึงรูปรูปเกิดจากสมุฏฐานสี่ รูปเกิดจากกรรมก็ได้จิตก็ได้อุตุก็ได้อาหารก็ได้ถ้ารูปดับไปทั้งหมดหนึ่งในรูปนั้นๆก็คือรูปที่เกิดจากกรรม รูปที่เกิดจากกรรมมันจะดับไปพร้อมกับจุติจิตขณะสุดท้ายฉะนั้นวิญญาณเกิดขึ้นที่นั้นอาศัยหทัยวัตถุ ก็ดับไปพร้อมกับหทัยวัตถุนั่นแหละไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดแต่สาติภิกษุเนี่ย แกเข้าใจว่า รูปเวทนาสัญญาสังขาร ขันธ์สี่ดับไปแต่วิญญาณขันธ์ยังเหลืออยู่วิญญาณขันธ์นี่แหละเวียนว่ายตายเกิด ก็เลยเป็นมิจฉาทิฏฐิ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราได้ยินได้ฟังในลักษณะเช่นนั้น ถ้าเราไม่อาศัยอรรถกถานะเราก็จะไม่รู้ว่าทำไมพระองค์จึงกล่าวถึงสาติภิกษุว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะแกเข้าใจว่าสี่ขันธ์ดับไป แต่วิญญาณเที่ยง วิญญาณเนี่ยตอนเป็นพระเวสสันดรวิญญาณนั้นนั่นแหละ ก่อนหน้านั้นก็เป็นใครบ้างใครบ้างก็ไล่ไปนะอย่างนี้ ฉะนั้นในนี้ก็เป็นการ พูดเพื่อให้เราได้เห็นว่า เพราะสิ่งนี้มีในที่นี้คือสังขาร สังขารถ้าหากว่าโยมไป ศึกษาเรียนรู้ในปฏิจจสมุปบาทนะสังขาร ที่เกิดขึ้นเป็นไปมุ่งหมายถึงเจตนา อาจจะได้ยินว่าเป็นปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอาเนญชาภิสังขารอันนี้แผนกหนึ่ง หรือจะเป็นกายสังขารวจีสังขาร มโนสังขารนี่แผนกหนึ่ง นี้เวลาที่สังขารเกิดขึ้นเป็นไปอย่างที่เรามาทำบุญในขณะนี้นะ ตอนที่โยมให้ทาน ตอนที่โยมสมาทานศีล การให้ทานของญาติโยมทั้งหลายการสมาทานศีลของญาติโยมทั้งหลายเนี่ยมีสภาวธรรมอย่างหนึ่งเกิดขึ้น นั่นก็คือตัวเจตนา ตัวเจตนาความจงใจในการเสียสละบริจาคนั่นแหละเรียกว่าสังขาร ถ้าว่าโดยสังขารในปฏิจจสมุปบาทนะกล่าวได้ว่าเป็นปุญญาภิสังขาร นะ อภิสังขารกล่าวคือบุญที่มันปรุงแต่ง โดยการทำให้วิบากที่น่าปรารถนาน่าชอบใจเกิดขึ้นในภายภาคหน้า หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า กาย สังขาร เพราะมีการทำด้วยกาย แต่ถ้าหากว่าโยมสั่ง โยมไม่ได้มาทำบุญเอง เกิดว่าโยมอ้วน ไม่ได้มาวัดมีโยมเป้ามาเอาเป้า เดี๋ยวเอายาคู เอานมเปรี้ยวแล้วเนี้ยไปถวายพระด้วยนะพี่ฝากไปด้วย โยมอ้วนไม่ได้มาเองแต่ฝากโยมเป้ามาแต่บอกมาแบบเนี้ย อย่างนี้เป็นการสั่งการบอกการทำบุญนั้นก็อาศัยวจีนั่นแหละวจีทวารเป็นไป เนี่ยถ้าหากว่ามีการทำแบบนี้โดยอาศัยการทำบุญแบบนี้นะก็อาศัยวจีทวารเป็นช่องทาง นั้นเวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ ในการทำบุญแต่ละครั้งแต่ละครั้งมันอยู่ที่ว่าเราอาศัยกายทวารเป็นไปหรืออาศัยวจีทวารเป็นไป แต่ถ้าพูดให้เข้าใจแบบตรงไปตรงมาก็เทียบกับกุศลกรรมบท กุศลกรรมบท10เว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกาม นี่เป็น กายสังขาร การเว้นเนี่ยไม่มีการกระทำนะ อย่างที่โยมสมาทานศีลน่ะข้าพเจ้าของงดเว้นจากปาณาติบาตขอให้เข้าใจว่าศีลไม่มีการไปทำอะไรเป็นพิเศษมีแต่การเว้น เว้นจากสิ่งนั้นๆชื่อว่าศีล ในขณะที่เจตนาเกิดขึ้นเป็นไปเนี่ยเจตนาชื่อว่าสังขาร และเจตนานี้ เมื่อเกิดขึ้นเป็นไปแล้วเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหน ดับไปนะมันไม่เหลือร่องรอยแล้วนะหมดไปในขณะที่โยมถวายทานจาคะเจตนาเกิดขึ้นดับไป ในขณะที่โยมสมาทานศีลจะ ตัวเจตนาที่เกิดกับ ความตั้งใจที่จะงดเว้น นะก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แต่มันมีอานุภาพ อานุภาพของเจตนาที่เรียกว่าสังขารนี่นะ มันจะทำให้ ได้รับวิบากผล ถ้าหากว่าเจตนานี้ส่งผลจะมีโอกาสได้รับผล16ประการไม่ใช่บาป16ประการนะอันนี้บุญ ผลของบุญ16ประการ 1จะทำให้เกิดจักขุวิญญาณ ทำให้เห็นดี 2ทำให้เกิดโสตวิญญาณทำให้ได้ฟังเสียงดีๆ 3ทำให้ได้ฆานวิญญาณได้กลิ่นดีๆ 4ทำให้ได้ชิวหาวิญญาณ ได้รับรสอาหารที่ดี 5ได้กายวิญญาณที่ได้รับสัมผัสที่เหมาะ กับอุณหภูมิของตนของตนในคราวครั้งนั้นแล้วก็ 6ได้รับอารมณ์ทางใจที่ดีนะเป็นแบบนี้ และก็กิจแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่ ผลของบุญเกิดขึ้นเป็นไปนะเวลาที่ญาติโยมทั้งหลายทำบุญแม้เราไม่ปรารถนา มันก็ได้ ไม่ใช่อยู่ที่เราปรารถนานะ บุญเกิดขึ้นเป็นไปมันจะเผด็จวิบากเราจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนาก็ตามเมื่อถึงคราวที่มันจะให้ผลมันจะให้ผลของมัน แต่มันคนละคราวอย่างนี้เรียกว่ากาลิโก มีกาลเวลามาคั่นไม่เหมือนกับมรรค มรรคเกิดขึ้นดับไปเป็นปัจจัยแก่ผลโดยไม่มีระหว่างคั่นมรรคเนี่ยให้ผลโดยไม่มีลำดับเนี่ยเรียกว่าอากาลิโก แต่การให้ทานของเราการรักษาศีลของเราหรือการเจริญภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่โลกุตระเนี่ยจะเป็นประเภทกาลิโก มีกาลเวลามาคั่นเพราะมันเกิดขึ้นเป็นไปแล้ววิถีจิตนั้นดับไป มันก็จะทำให้ผลเกิดขึ้นในภายหน้าอาจจะให้ผลในชาตินี้ อาจจะให้ผลในชาติ ต่อๆไปนะชาติหน้าแล้วก็จนกว่าจะปรินิพพาน นั้นเวลาที่เราทำบุญแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ให้เราสังเกตจิตใจแล้วก็ลองถามใจตัวเองว่าเราต้องการอะไร เวลาทำบุญ ทำบุญต้องการบุญ หรือต้องการผลของบุญ โยมกบเวลาทำบุญเนี่ยเราต้องการบุญหรือต้องการผลของบุญ ต้องการผลของบุญนะ บางคนทำบุญต้องการผลของบุญ เดือดร้อนเลยนะเพราะอะไร เพราะมักจะเข้าใจว่าทำบุญแล้วไม่ได้บุญ เพราะบุญกับผลของบุญเนี่ยมันไม่ได้เกิดคราวเดียวกัน ตอนที่เราทำบุญเราได้บุญหรือยังตอนที่โยมมาถวายทาน จาคะเจตนาของโยมเกิดขึ้นหรือยัง เกิดขึ้นแล้วนะโยมทำบุญได้บุญหรือยัง ได้แล้วนะผลของบุญได้หรือยัง ผลของบุญน่ะไม่แน่ ถ้ากรรมบางอย่างให้ผลณปัจจุบัน มันอาจจะให้ได้เลยนะ บุญกับผลของบุญเนี่ยมันอยู่คนละคราวกันเพราะผลของบุญบางอย่างทำกิจปฏิสนธิ ต้องตายไปก่อนนะมันถึงจะส่งผล ผลบุญบางอย่างมันได้เห็นทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันอาศัยช่องทางนี้ ฉะนั้นเวลาที่ญาติโยมทั้งหลายไปทำบุญบางคนบอกว่าไปทำบุญที่วัดมา ทำบุญทุกวันทุกวันไม่เห็นได้บุญอะไรเลยจริงๆแล้วเนี่ยลืมถามตัวเองไปว่าตัวเองต้องการบุญหรือต้องการผลของบุญ พอต้องการบุญเนี่ยมันจะเบาโยมเบาตรงไหนเพราะเราทำปั๊บได้ปั๊บเลยแต่บางคนที่เดือดร้อนคือต้องการผลของบุญ ผลของบุญมันเกิดจากอานุภาพของบุญหรือเกิดจากอานุภาพของเราไปดลบันดาลหรือไปอ้อนวอน เกิดจากอานุภาพของบุญนะถ้าบุญยังไม่ได้เหตุปัจจัยที่เหมาะสมมันก็ไม่ผลิตวิบาก ประมาณนี้นะฉะนั้นเวลาที่ญาติโยมทั้งหลายไปทำบุญที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าโยมทำบุญแล้วปรารถนาบุญใจมันจะเบา เพราะเราเข้าใจว่าตอนนี้เราได้บุญแล้ว แต่ผลของบุญยังไม่เกิด ตรงกันข้าม เวลาที่ใครทำบาปมีใครต้องการผลของบาปบ้าง วันนี้ด่าใครหรือยัง โอ้โหถ้าด่าใครสักคนหนึ่งแล้วก็ นั่งรออยู่หน้าบ้าน เอ๊ะทำไมไม่เห็นมีใครจรมาด่าเราบ้างเลยเนี่ย เปิดดูใน ไลฟ์สดเอ๊ะไม่เห็นรถทัวร์มาจอดสักคันเลยมีใครคิดแบบนี้ไหม ตอนฆ่าสัตว์ตอนลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มน้ำเมาอย่างนี้นะใครเคยต้องการให้ผลบาปเกิดขึ้นกับตัวเองบ้าง เคยไหม เกิดตบยุงตายไปตัวหนึ่ง ตบบี้มดตายไปตัวหนึ่ง แล้วก็ นั่งคิดไปเอ๊ะวันนี้เจ้าพระคุณ ขอให้ผลของบาปกรรมนี้จงทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนมีใครต้องการแบบนี้ไหม ไม่มี ไม่มีเนาะแต่ตอนทำบุญเป็นยังไงเจ้าบอกคุณเลยนะ ขอให้ได้นั่นได้ คงจะไม่มีใครอยากได้นี่ใช่ไหมขอให้ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ จะบอกว่าขอได้นั่นได้นี่บอกว่าเดี๋ยวจะมีคนท้วงติงว่าผมไม่ต้องการนั่นนี่นะพระคุณเจ้าให้ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ สิ่งที่น่าปรารถนาฉะนั้นเวลาที่เราทำอะไรไปก็ตามนะ สังขารคือตัวเจตนานะจะเป็นปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารหรืออาเนญชาภิสังขารอันนี้เป็นศัพท์ที่ท่านใช้นะ ปุญญาภิสังขารคือในคราวที่เจริญกุศลถ้าภาษานักอภิธรรมก็มหากุศลจิต8ดวง กับรูปาวจรกุศลจิตอีก5ดวงเจตนาที่เกิดกับจิตเหล่านี้เรียกว่าปุญญาภิสังขาร มันจะเป็นปัจจัยแก่วิบาก โดยกรรมปัจจัยหรือโดยอุปนิสัยปัจจัยอันนี้นักเรียนบาลีนักเรียนอภิธรรมก็จะทราบแต่ถ้าอปุญญาภิสังขารเนี่ย เจตนาที่เกิดขึ้นกับอกุศล เจตนาที่เกิดขึ้นกับอกุศล12ดวงเลยโลภะมูลจิต8โทสะมูลจิต2แล้วก็โมหะมูลจิต2และเวลาที่มันส่งผลนะมันจะทำให้ เกิดจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณ แล้วก็มีชื่อแปลกๆที่จำยากนิดหนึ่งสัมปติชนะวิญญาณสันติรณวิญญาณทำกิจของมัน งั้นเวลาที่โยมมองเห็นอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่เป็นปฏิกูลโดยสภาวะของมัน นั่นเป็นผล ของบาป สมมติว่าโยมไปเดินไปเจอซากศพนะในขณะที่มองเห็นซากศพเนี่ยเป็นผลของบาปเห็นแล้วเนี่ย มันจบแค่นั้นมันไม่ดีไม่ชั่วนะไอตัวจักขุวิญญาณเนี่ยมันไม่ดีไม่ชั่วแต่สิ่งที่จะดีจะชั่วคือมโนวิญญาณหลังจากเห็นแล้วเกิดอะไร เช่นเดียวกันหลังจากที่โยมถูกใครด่า คำด่านั้นน่ะมันเกิดจากจิตที่เป็นโทสะ ภาษาพระเรียกว่าจิตตชรูปจิตตชรูปนี้เป็นอนิฏฐารมณ์โดยสภาวะถ้าเสียงด่านะ โยมได้ยินแล้วเนี่ย ไม่บุญไม่บาปนะตอนได้ยินนะจะเป็นบุญเป็นบาปตอนไหน ตอนที่ใจของเราเนี่ย มีใครถูกด่าแล้วยิ้มได้ทั้งวันบ้าง ไม่มีนะ <laughs> ไม่มีหรอก ด่ามันอาจจะมีโกรธบ้างนะโกรธมากโกรธน้อยแล้วแต่คำด่านั้นใครด่า นะ ถ้าหากว่าได้ยินคำด่าแล้วใจของเราเสียหายตอนนั้น ใจเป็นบาปตอนได้ยินเสียง เป็นบุญหรือเป็นบาปไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปเป็นวิบาก มันเกิดขึ้นด้วยอำนาจผลของกรรมที่เราเคยทำไว้อกุศลกรรมที่เราเคยทำไว้เราจึงถูกด่า แต่พอถูกด่าแล้วใจของเราเสียหายหรือไม่เนี่ยเราต้องมาสังเกตจิตใจของเรา ฉะนั้นเมื่อวานนี้ได้พูดถึงแล้วก็เตือนไปนะว่าโยมใครก็ตามที่ไปด่าพระคอมเมนต์พระนะถ้าเวลากรรมส่งผลนะ ก็รับเอาเองนะ เมื่อวานนี้ก็บอกว่าทำไมต้องไปขู่เขาด้วย พระเตือนก็บอกว่าพระขู่ก็ไม่เข้าใจชีวิตเหมือนกันนะ พระเตือนว่าอย่าไปด่ากันท่านด่าแล้วด่าเป็นอะไรล่ะเกิดด้วยอำนาจของโทสะอกุศล แล้วเวลาผลที่ให้เนี่ย มันก็ต้องให้ผลที่เป็นผลร้าย พระกำลังบอกว่าคุณอย่าไปด่าเขานะถ้าคุณด่าแล้วอกุศลจิตเกิดขึ้น และวิบากไม่น่าปรารถนาจะเกิดขึ้นกับคุณในภายภาคหน้าพระที่ถูกด่าเป็นวิบาก โสตวิญญาณของท่านนะเป็นวิบากถ้าท่านฟังแล้วท่านก็โกรธขึ้นมาอีกแล้วก็มีการด่าตอบหรือมีการทำอะไรก็แล้วแต่ในการเชิงประทุษร้ายบาปก็เกิดขึ้นกับท่านฉะนั้นมันจะเป็นวงจรแบบนี้ กิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบากมันจะเป็นวงจรแบบนี้ ฉะนั้นเมื่ออวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณอีกประเภทหนึ่งสังขารประเภทหนึ่งก็คืออาเนญชาภิสังขารอันนี้เป็นเจตนาที่เกิดขึ้นในอรูปาวจรกุศลซึ่งเราก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้ ฉะนั้นเวลาที่ มีสังขารเกิดขึ้นเป็นไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเลี่ยงได้เลยว่า วิญญาณจะไม่เกิดขึ้นกับเราเมื่อได้เหตุปัจจัยนะโลกิยะวิบากวิญญาณ32ประการนี่แหละจะเกิดขึ้นกับเราตามสมควรแก่เจตนาแก่กรรมที่เรากระทำและในแต่ละวันแต่ละวันญาติโยมสามารถที่จะทำเหตุที่จะทำให้ผลบุญเกิดขึ้นได้ เราสามารถทำเหตุที่จะทำให้ผลบาปเกิดขึ้นได้เราเลือกได้ แต่ผลของบุญของบาปเราเลือกไม่ได้ มันจะมาตามเหตุปัจจัย ฉะนั้นเวลาที่เราทำบุญแต่ละครั้งแต่ละครั้งโยมสามารถตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะปรารถนาสวรรค์สมบัติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติตั้งความปรารถนาได้เลยและท่านแนะนำให้ทำแบบนั้นด้วย เพราะอะไรมันจะกำหนดคติของเราให้แน่นอน ไม่ได้หมายความว่าเราอ้อนวอนแล้วจะได้แต่เมื่อเราตั้งเป้าหมายตัวกรรมมันจะมีตัณหาเนี่ยเป็นเพื่อน มันจะทำให้เป็นไปตามนั้นให้เกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาและจะเจริญกุศลได้สะดวก นั้นในวันนี้ก็ นำข้อความที่ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาบางท่านสงสัยว่า ใน มหาตัณหาสังขยสูตรพูดถึงสาติภิกษุ บอกว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นความเห็นผิด แล้วทำไมนะทางวัดหรืออาตมาเองนี่แหละ ชอบบอกว่านะจุติจิตเกิดขึ้นดับไปแล้วก็มีปฏิสนธิเกิดขึ้นทำไมจึงพูดในลักษณะว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดก็ขอให้บอกว่าสาติภิกษุเข้าใจว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารดับไปในภพนั้นๆวิญญาณเที่ยงและวิญญาณนี่แหละเวียนว่ายตายเกิดในฐานะอย่างนี้ไม่มี รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดขึ้นที่ไหนดับที่นั่นไม่มีเคลื่อนย้ายไปไหนเพราะว่าเป็นสภาวธรรมเป็นสังคตธรรมอาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นหมดเหตุปัจจัยก็ดับไป นั้นในวันนี้ก็อาจจะ นำข้อมูลบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับหลักอภิธรรมสักนิดหนึ่งมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง อาจจะฟังยากแต่ถ้าหากว่าเราท่านทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังแล้วเกิดข้อสงสัยไปศึกษาเพิ่มเติมก็จะเป็นประโยชน์แก่เราท่านทั้งหลาย ในวันนี้ก็ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ก็ขอให้บุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายตั้งใจกระทำไว้ด้วยดีเหล่านี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุ
ต่อไปญาติโยมทั้งหลายตั้งใจฟังพระภิกษุ สวดมาติกามีญาติโยม